สวัสดีค่ะ ก็จะมารีวิวของที่เบลซื้อมาจากร้าน ชวาหนึ่งสองสามชวา ก็ซื้อมาอย่างเดียวนะคะ ก็ไปดูเลย
ซื้อมาอย่างไม่ได้ซื้อมาอย่างเดียวนะคะ
ซื้อมาอย่าง
อีกตั้งเยอะอยู่ในบ้านค่ะ เอามาให้ดูอันหนึ่งค่ะ
นี่อันนี้จะเป็น เออ
กุชชี่
ลิละคุมะ
มันก็เหมือนสกุชชี่ค่ะ
ก็เป็นสกุชชี่นั่นแหละแต่ว่ามันแข็งนะคะ
อย่ามานะคะ
ก็เอิมนี้นะคะจะเป็นสกุชชี่ของเรา น่ารักไหมครับน่ารักไหมครับผมนะคะ ชื่อลิละคุมะ ผมนะคะชื่อลิละคุมะครับ ฉันเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นสกุชชี่อ่ะ อันนี้ฉันเป็นแบบว่าเราขาย อันนี้นะคะเราขายค่ะอันนี้นะเราขาย ขายกี่บาท
คู่สามสิบ
อันนี้นะคะมันเป็นของแท้นะคะ ของแท้นะคะอันนี้มันจะไม่ยืดยืดนะคะอันนี้นะ สามร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ อันนี้ สามร้อยหกสิบห้าบาท สามร้อยหกสิบห้ามาซื้อได้ค่ะที่ เอ็ม ที วี ค่ะกับรายการ ชั่วสุดมันค่ะจากราชวา นี่ อ๋อ ก็จะเป็นสกุชชี่ เป็นแอปเปิลนะคะเป็นบูมแมลงไอเชนค่ะ อุ้ยกะปิ ชอบมากเลยก็ ยังกับควางหลิง ไว้ชาย ก็ ลาไปกันนะคะ และ ไปค่ะอาจจะมี part สองนะคะ อาจจะมี part สองก็ไปบาย